สวัสดีทุกคนอีกรอบครับ เจอกันรอบดึกวันนี้จะมารายงานผลการฝึกซ้อมรอบที่ สอง หรือว่า FP2 ครับสำหรับสนามที่ สิบสอง Silverstone ที่อังกฤษฮะ พรุ่งนี้ยังคงเหลือการฝึกซ้อมรอบ FP3 ให้ได้ตัดสินนะครับ จริงอยู่ว่าใน MotoGP นั้นจะมี สิบ คันนะครับ มีรายชื่อเข้า คิว สอง อย่างไม่เป็นทางการแล้วก็ตาม ในส่วนของ โมโต ทู moto3 ก็จะมี สิบสี่ คัน มีรายชื่อไว้นะครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้มีใครที่แบบว่าสามารถแก้มือได้สำเร็จนะครับในรอบ FP3 เนี่ยแล้วเวลาออกมาดีกว่าใน FP2 วันนี้ก็จะสามารถเบียดเข้าไปใน คิว สอง ได้โดยไม่ต้องเหนื่อยมากกันนะครับทุกคน จะมาเร็วไปเร็วนะครับ รายงานตั้งแต่รุ่นใหญ่รุ่นกลางแล้วก็รุ่นเล็กตามลำดับครับ MotoGP เป็นการกลับมาหัวแถวอีกครั้งของ Yamaha ครับ Fabio Quartararo นั้นเร็วที่สุดครับ คันที่สอง จอห์นเมียของซูซูกิ คันที่สาม มาร์ค ริวิญญาเลสของอาพิเลีย คันที่สี่ โยฮันซาโกของพราแม็ก Ducati คันที่ห้า อเล็กซ์ เอสปาการโรของอาพิเลีย คันที่หก มิเกล โอลิเวล่าของ เค ที เอ็ม คันที่เจ็ด อเล็กซ์ ลินส์ของซูซูกิ คันที่แปด เอเนบาสเจนินีของเกรซินี คันที่เก้า แจ็คมิลเลอร์ของ Ducati คันที่สิบ มาโกเบเชกกี้ของ วี อาร์ สี่สิบหก คันที่สิบเอ็ด ฟรานเชสโก บัญญายาของ Ducati คันที่สิบสอง ลูก้า มารินีของ วี อาร์ สี่สิบหก คันที่สิบสาม ฮอเฮ มาตินของพราแม็ก Ducati คันที่สิบสี่ อเล็กซ์ มาเกสของ แอล ซี อาร์ Honda คันที่สิบห้า สเตฟาน บาเดลของ Repsol Honda คันที่สิบหก โพเอสปาการโรของ Repsol Honda คันที่สิบเจ็ด ฟาบิโอ ดิจานานโตนิโอของเกรซินี คันที่สิบแปด ทากากิ นากากามิของ แอล ซี อาร์ Honda คันที่สิบเก้า แองเดรีย โดวิโซโซของ อาร์ เอ็น เอฟ คันที่ยี่สิบ ฟรังโก โมบิเดลี่ของ Yamaha คันที่ยี่สิบเอ็ด แบรด บินเดอร์ของ เค ที เอ็ม คันที่ยี่สิบสอง เรมี่ การ์ดเนอร์ของ Tech ทรี เค ที เอ็ม คันที่ยี่สิบสาม ดาริน บินเดอร์ของ อาร์ เอ็น เอฟ และปิดท้ายคันที่ยี่สิบสี่ ราอู เฟอร์นันเดสของ Tech ทรี เค ที เอ็ม ครับ นี่คือรุ่นใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกลางกันต่อเลยนะครับ รุ่นกลางในวันนี้ก็ยังคงเป็นความยอดเยี่ยมของ เค ที เอ็ม นะครับ ออกุสโต เฟอร์นันเดสครับ เร็วที่สุดนะฮะใน โมโต ทู คันที่สอง เจ็ค ดิกสัน คันที่สาม อลองโซ โลเปส คันที่สี่ โทนี่ อาโบริโน คันที่ห้า อาเบิร์ต อาเรนัส คันที่หก ฟิลิป ซาเล็ก คันที่เจ็ด ไอโอกุระ คันที่แปด โบไบเออร์ คันที่เก้า วีเอติ คันที่สิบ ชลอตเตอร์ คันที่สิบเอ็ด โบเบนชไนเดอร์ คันที่สิบสอง โจโรเบิร์ต คันที่สิบสาม อารอน คาเนต คันที่สิบสี่ เฟอร์มิน อเดแกล คันที่สิบห้า บอลโตส คันที่สิบหก ก้องสมเกียรติจันทรา นะฮะ นี่ก็จะไม่ได้อ่านให้หมดนะครับ เคมินคูโบนั้นมาคันที่ยี่สิบหก นะครับ นักแข่งไทย ก้องคันที่สิบหก ส่วนเคมินคันที่ยี่สิบหก นะครับ อ้าวต่อไปที่รุ่นเล็กกันเลยนะครับ จะได้รีบไปวิเคราะห์ MotoGP กันต่อนะฮะ รุ่นเล็กครับคราวนี้เปลี่ยนนะฮะ หัวแถวนะครับ รอบที่สอง FP2 กลายเป็นจอห์นแม็กฟรีนะครับ เร็วที่สุดคันที่สอง อิซานเกเวล่า คันที่สาม อาร์ติแกส คันที่สี่ ซูซูกิ คันที่ห้า เฟลลอน คันที่หก มินโย คันที่ เจ็ด มุนยอส คันที่ แปด ฟอกเจีย คันที่ เก้า มาเซีย คันที่ สิบ ซาซากิ คันที่ สิบเอ็ด ลอสซี่ คันที่ สิบสอง เฟอร์นันเดส คันที่ สิบสาม เนปา คันที่ สิบสี่ อองชู คันที่ สิบห้า ฮอกาโด คันที่ สิบหก ออกเดน คันที่ สิบเจ็ด ยามานากะ คันที่ สิบแปด กาเซีย คันที่ สิบเก้า โมเรล่า คันที่ ยี่สิบ โทบะ นะครับ นี่ก็คือเป็นในส่วนของ โมโตทรี รุ่นเล็กนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเรามาวิเคราะห์กันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ไปต่อกันที่ MotoGP นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ top speed นะฮะ ความเร็วไหลปลายสูงสุดครับ สนามนี้ทางตรงไม่ยาวนะฮะ <coughs> มันเป็นสนามที่ ระยะทางนั้นยาวนะครับ สี่ ห้าจุดเก้า กิโลเมตรก็จริงนะครับ แต่ top แต่ทางตรงนั้นแค่ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมตร เท่านั้นถือว่าสั้นมากเมื่อเทียบกับจำนวนความยาวของสนาม แต่ top speed ก็สามารถอัดกันได้ประมาณ สามร้อยสามสิบ ขึ้นไปโดยเฉลี่ยนะฮะ วันนี้คนที่เร็วที่สุดนะครับในรอบ เอฟ พี สอง ก็คือเอเนบาสเจนินี่นะครับ ขับ Ducati จี พี สองสิบเอ็ด นะครับ กดไป สามร้อยสามสิบห้าจุดสี่ ฮะ ส่วน top speed คันที่สอง อเล็กซ์ เอสปาการโร สามร้อยสามสิบสามจุดสาม คันที่สาม แจ็คมิลเลอร์ สามร้อยสามสิบสองจุดสาม แล้วก็บันยาย่าก็กดมาเท่ากับแจ็คมิลเลอร์เลยนะฮะ มาริวิยาเลสของอาปิเลียกดมา สามร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ แล้วก็คนที่ช้าที่สุดนะครับ top speed มา สามร้อยยี่สิบสามจุดสาม ก็เรียกว่าห่างจากคนที่เร็วที่สุดเนี่ยอยู่ถึง สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ โอ้โห ถือว่าเยอะมากครับ ราอูล เฟอร์นันเดสก็ขับเทคทีมเทคที เค ที เอ็ม นะครับ ขับ ขับ อาร์ ซี สิบหก ของ เค ที เอ็ม ครับ อาร์ ซี สิบหก นั้นช้าที่สุดในขณะที่ จี พี ยี่สิบเอ็ด นั้นเร็วที่สุด ส่วนคนที่ทำเวลาหัวแถวนะครับ ฟาบิโอ ควาตาราโร่นะครับ วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ของเขานั้น ทำได้ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ก็ถือว่าช้ากว่า Ducati อยู่เนี่ยครับ หัวแถวอยู่เนี่ยประมาณ เจ็ดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะฮะ รวมทั้งจาก Suzuki เป็นยังไงบ้างครับ Suzuki อาร์ เอ็กซ์ Lins นะครับ ก็กดมา สามร้อยสามสิบเอ็ด ก็เรียกว่า เทียบเท่าใกล้เคียง Ducati เลยนะฮะ ไม่ได้ว่าหนีห่างสักเท่าไหร่ครับ รินก็ถือว่าบิดโหดจริงๆ ในขณะที่จวนเมียนะครับ หัวแถวอีกคนนึงก็บิดมา สามร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง นะครับ ก็ ก็ยังดีกว่า Yamaha อยู่หน่อยนึงนะฮะ Yamaha รู้สึกว่า ถ้าวัดกันรวมๆเนี่ยน่าจะเสียเปรียบในเรื่องของความเร็วไหลปลายนะครับ แต่สนามนี้ก็เห็นได้ชัดนะฮะว่ามันมีโค้งที่จะต้องเบรกต้องใช้ความสามารถในการพลิกรถในการเบรกในการ อาศัยการยึดเกาะอะไรต่างๆ แล้วความเร็วไหลปลาย top speed เนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าเป็นตัวชี้วัดตัวตัดสินกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า นักแข่งคนนั้นจะได้เปรียบนะฮะ เราได้เห็นนะครับว่า Yamaha นั้นสามารถที่จะกลับมาแก้ไขสถานการณ์ได้อีกครั้งหนึ่ง กับอุณหภูมิในวันนี้เนี่ย ในตอนแรกเนี่ยก็ก็ยังไม่ไม่สามารถที่จะแบบว่าออกมาในในรูปแบบนี้นะฮะมันก็จะมีคนที่ฟอร์มนิ่งที่สุดเนี่ยผมมองก็ยังคงเป็นซูซูกิหมายเลข สี่สิบสอง ครับอเล็กลินส์นะฮะ อุณหภูมินั้นสูงกว่าตอนเช้านะครับประมาณ สองถึงสาม องศาฮะ พอตกบ่ายใน FP สอง นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาในขณะที่อุณหภูมิพื้น track ก็ร้อนขึ้นนะฮะเพราะว่าแดดก็เปรี้ยงเหมือนกันนะครับ สามสิบสี่ องศา เวลาก็เลยออกมาในในแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเวลามันมาชี้เป็นชี้ตายกันจริงๆเนี่ยก็คือในช่วงประมาณ สี่ห้า นาทีสุดท้ายนะครับเมื่อนักแข่งทุกคนเนี่ยเอายาง soft soft ทั้งหน้าและก็หลังลงไปกดเวลา ก่อนหน้านั้นหลายคนก็เอาทั้ง soft medium ทั้ง medium medium ไปกดนะครับแต่เวลามันก็ไม่ได้พอที่จะให้ได้ได้ออกมาดีงามสักเท่าไหร่นักถ้าจะเป็นการแข่งขันเนี่ยโอเคมันก็อาจจะพอได้นะครับแต่ถ้าจะไปกดเอาเวลาที่เร็วที่สุดในในรอบที่จะต้องแข่งขันกันเข้า คิว สอง ในแบบนี้เนี่ยทุกคนก็เลยเลยเอายางยางแถบแถบสีขาวนะครับเรียกว่ายางที่มีความนุ่มที่สุดนะฮะหรือว่ายาง soft นั่นเองนะครับอักษรตัว S ตรงกลางนะฮะก็ทำให้เวลามันออกมาได้ห่างจากในช่วงแรกพอสมควรนะครับใน FP หนึ่ง เวลาในเทียบกันเนี่ยก็เรียกว่าต่ำลงมาเยอะในในในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่ามีอยู่คนเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำเวลาทะลุหนึ่งนาทีห้าสิบแปดได้ก็คือฟาบิโอ ควาตาราโร่ครับ เขาก็สามารถทำเวลามาได้หนึ่งนาทีห้าสิบแปดจุดเก้าสี่หกนะครับก็อัดไปทั้งหมดสิบห้ารอบนะฮะ ในขณะที่คันต่อๆมาก็จะเป็นหนึ่งห้าเก้าอ่อนๆนะครับ หนึ่งห้าเก้าเนี่ยอันดับที่สองนะครับมาจนถึงอันดับที่สิบเจ็ดเลยนะครับ ก็คือจากจวนเมียมาถึง ฟาบิโอ ดิจานอันโตนิโอนะครับก็คือหนึ่งห้าเก้าอยู่ในวินาทีเดียวกันนะฮะมีถึงสิบหกอันดับนะครับมีถึงสิบหกอันดับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเวลาตรงนี้เข้าใจว่าน่าจะเบียดลงไปได้อีกอยู่นะฮะถ้าเอาไปเทียบกับเวลาที่เป็น all time lap record นะครับหรือว่าเวลาสนามที่มาร์ค มาร์เกซทำไว้ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ยังถือว่าไกลห่างอยู่พอสมควรนะฮะมาร์คทำไว้ในปีนั้นก็คือหนึ่งนาทีห้าสิบแปดจุดหนึ่งหกแปดนะครับในขณะที่แฟบนั้น หนึ่งห้าแปดจุดเก้าสี่หก ก็แสดงว่าแฟบนั้นช้ากว่ามาร์ค มาร์เคสอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดหก แก่ๆหน่อยนะฮะประมาณนั้น ศูนย์จุดหก แก่ๆก็ ต้องรอดูนะครับว่าอย่าลืมนะฮะว่ายังไม่มีการ qualify เกิดขึ้นส่วนมากเวลาที่เร็วที่สุดเนี่ยมันมักจะไปเกิดขึ้นในช่วงของ คิว หนึ่ง หรือไม่ก็ คิว สอง อ่ะส่วนมากจะเป็น คิว สอง กันเสียมากกว่าครับ รอดูนะครับว่าส่วนต่างประมาณ ศูนย์จุดหก กว่าๆในตอนนี้เนี่ย จะเป็นควาตาราโร่หรือจะเป็นนักแข่งคนไหนนะครับที่จะมาทำลายสถิติของมาเคสไว้หรือว่า สถิตินี้จะยังคงอยู่ต่อไปนะฮะ เข้าใจว่าในสองรอบเนี่ยนะครับทีมงานแต่ละค่ายแต่ละทีมเนี่ยก็จะได้เก็บข้อมูลกันเต็มๆนะฮะในการที่จะดูเพราะว่าพรุ่งนี้มีความเป็นไปได้ครับที่อุณหภูมินั้นจะลดต่ำลงไปอีกกระแสลมจะแรงขึ้นไปอีกรวมทั้ง วันอาทิตย์เนี่ย เรียกว่าวันอาทิตย์ก็จะเย็นเอาง่ายๆว่าสองวันจากนี้ไปเนี่ยนะครับเสาร์อาทิตย์มันจะเย็นลงเรื่อยๆครับเย็นลงเรื่อยๆแล้วก็ ดูทิศทางของลมด้วยนะครับว่ามันมันจะอ่อนลงแค่ไหนอย่างไรกันบ้าง ดังนั้นในพรุ่งนี้เนี่ยยังคงเหลือ เอฟ พี สาม เนี่ยนะฮะมันก็แน่นอนนะครับว่าการ setting รถอะไรต่างๆข้อมูลในมือทีมงานเนี่ยใครที่ยังคงพลาดอยู่เนี่ย เรียกว่าพรุ่งนี้มีโอกาสสุดท้ายได้แก้มือแก้ตัวกัน ถ้าดูรายชื่อของคนที่เคย qualify มาได้ดีนะฮะ อ่าคนที่มักจะแก้มือได้ดีเนี่ยแล้วไม่ติด top สิบเนี่ยเราจะได้เห็นอย่างเปโก้ก็ไม่ติด top สิบนะฮะ ทำได้ดีสุดแค่อันดับที่สิบอันดับที่สิบเอ็ดเท่านั้นเองครับฟรานเชสโกบัญญายาฮอเฮมาตินเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มักจะทำได้ดีในในช่วง ในช่วงของ เอฟ พี สาม แล้วช่วงที่จะ final จริงๆเนี่ยแต่วันแรกอาจจะไม่ค่อยดีนะมาตินก็มาคันที่สิบสามนะครับ มีใครอีกนะครับที่คิดว่าน่าจะ qualify มาได้ดีนะฮะอืมก็น่าจะน่าจะมีอยู่แค่สองคนนี้ล่ะ นาคากามิก็เหมือนจะดีในรอบแรกนะครับแต่รอบหลังมาก็เด้งไปสรุปก็คือ ถ้าดูเนี่ยรายชื่อของ big name ที่มักมักจะทำผลงานหลุดเข้ามาใน คิว สอง ได้แล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ผ่านนะฮะยังไม่ผ่านอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คงจะเป็นสอง Ducati ครับเปโก้กับในส่วนของ มาตินนะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นลูก้ามารินี่นะครับตั้งแต่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยไล่มาเรียงเลยครับเปโก้มารินี่แล้วก็มาตินนะฮะ ส่วนในสิบอันดับแรกก็ถือว่าเป็นนักแข่งระดับ big name นะครับไม่มีพลิกล็อกอ่าถ้าจะพลิกก็น่าจะมีอยู่คนหนึ่งนะครับที่ก็น่าชื่นชมในวันนี้ก็คือมาโกเบเชกี้ครับที่กดเวลามา top สิบเขาเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในบรรดา rookie หน้าใหม่ทั้งห้าคนนะฮะในรอบแรก เอฟ พี หนึ่ง ช่วงเช้าก็ดีที่สุดในอันดับที่สิบสามนะครับรอบที่สองเรียกว่าดีขึ้นนะครับก็พัฒนาขึ้นมานะฮะในอันดับที่สิบก็เรียกว่าแซงหน้าคนอื่นๆจากทั้งทีมโรงงานและก็เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ แล้วก็ เค ที เอ็ม ก็เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะฮะหลังจากที่แบดบินเดอร์นั้นมาดีนะครับในรอบแรกแต่กลายเป็นรอบนี้นั้นบินเดอร์มาอยู่ใน สามสี่ คันท้ายๆฮะในขณะที่โอลิเวล่านั้นโผล่ขึ้นมาในคันที่หกได้ เอ๊นะครับเรื่องอาจจะเป็นในเรื่องของท่อหรือเปล่านะฮะในการอัปเดตใหม่เนี่ย เค ที เอ็ม เหมือนจะเอาท่อคู่นะครับบางท่านแซวเล่นๆว่าท่องูดินสองหัวนะ <laughs> ก็เป็นท่อคู่นะครับออกมาไม่รู้ว่าพิษสงมันจะร้ายกาจขนาดไหนต้องรอดูกันยาวๆฮะ แล้วก็ในส่วนของความฮือฮาก็คือเป็นแพ็กเกจ aerodynamic ของทาง ของทาง Ducati นะครับที่ใส่เรียกว่าปีกด้านหลังมานะฮะปกติเราจะเห็นปีกโดเรมอนของอาพิเลียนะครับในช่วง race ที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมแต่รอบนี้เนี่ยโอ้โหจะเรียกว่าไม่ใช่ปีกโดเรมอนนะผมเรียกว่าเป็นปีกปีศาจครับก็ทำได้น่าเกรงขามเหมือนกันนะฮะเอาไปยัดใส่ไว้ในรถของเอเนบาซินีนะครับในทีมเกรซินีนะฮะแล้วก็ของโยฮันซาโก้อ่าไม่แน่ใจว่าเป็นซาโก้หรือมาตินแต่ที่แน่ก็คือเป็นของของพราแม็กแน่ๆละฮะอ่านะครับตรงนั้นก็จะมีปีกที่มีลักษณะที่แตกต่างกัน กับของทางของทางเกรซินี่อยู่เหมือนกัน แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่ Ducati จัดเข้าไปนะครับในส่วนของ fairing ด้านหลังนะฮะ ก็จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวสำหรับในส่วนของ Aerodynamic ที่จะมาวัดกับเรื่องอากาศพลศาสตร์ในการลู่ลม หรือว่าอาจจะมีผลในการทรงตัวบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของทาง Honda ก็มีการอัพอัปเดตนะครับอัปเกรดนะอัปเกรดใหม่ในส่วนด้านหน้าครับ Aerodynamic เราจะได้เห็นนะครับอ่าตรงตรงนั้นที่ขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ว่าเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเหมือนกับทาง Ducati เขานะฮะทุกคน โอเคนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของการฝึกซ้อมทั้ง สาม รุ่น แล้วก็บทวิเคราะห์นะครับที่สั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเรื่องของบทสัมภาษณ์หรือว่ามุมมองอะไรต่างๆนะฮะที่ผ่านพ้นไปสำหรับวันแรกนะครับ ใครพูดอะไรยังไงไปบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาเขียนเป็นเว็บบล็อกนะฮะทุกคนนะครับ อาจจะมาเขียนแล้วก็จะมาแชร์ไว้ในหน้าหน้า Facebook Fanpage รวมทั้งในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะรวบรวมไว้อาจจะเอาไปเป็นคลิปด้วยนะครับ แต่งานเขียนจะมาก่อนนะฮะผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ผมจะนำเสนองานเขียนก่อนแล้วก็ค่อยมาพูดบรรยายทีหลังนะฮะทุกคน โอเคนะครับขาดตกบกพร่องอย่างไรก็เพิ่มเสริมมาในคอมเมนต์ได้เช่นเคย วันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ สวัสดีทุกคนครับ